กลับเข้ามากันอีกครั้งกับ Minecraft Hardcore ก็คือตอนแรกเนี่ยกะว่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ แต่มันไม่มีหมู่บ้านอะ และหมู่บ้านเป็นหัวใจหลักของการเล่น Minecraft นะ ก็เลยแบบ เฟลอะอยู่แถวนี้คือต้องหากินลำบากแน่ ก็เลยจะย้ายเข้าไปอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านดีกว่า เราได้ไปขุดเหมืองหลังไมค์มาก็ได้แร่มาอยู่ ตอนนี้เรามี pickaxe เพชรใช้แล้ว ก็ได้เพชรมา4ก้อน ทำ pickaxe ไป3ก้อน ก็เหลือ1ก้อน นี่รูอยู่นี่ รูขุดเหมือง ฮ่าฮ่า Minecraft เอาชีวิตรอดขอพักก่อนแล้วกัน เรื่องของ Minecraft เอาชีวิตรอดใน Bedrock อะ พอรู้สึกว่ามาเล่น Java แล้วติดใจไม่อยากเล่น Bedrock อีกเลย ก็รู้สึกแบบนี้อะเนาะ เดี๋ยวกลับไปเล่นแน่ๆแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นตอนไหน เพราะโปรเจกต์เรายังสร้างไม่เสร็จเลย ตอนนี้มีหลายซีรีส์เหลือเกิน ที่ตรงนี้ไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีหมู่บ้าน ดังนั้น EP นี้เป้าหมายของเราก็คือการตามหาหมู่บ้าน ดูซิว่าจะเจอไหม พวกนี้ก็ต้องเอาออกให้หมดเลยแล้วกัน ไม่น่าได้ปลูกแล้ว เราปลูกไปยาวมากเลย ตอนแรกอาจจะแบบทำเป็นฟาร์มเลย สุดท้ายก็ ต้องรื้อทิ้งแล้วก็ไปอยู่ที่อื่น เราคัดไปแค่ของที่มันจำเป็นเนาะ ส่วนพวกของที่ไม่จำเป็น เช่นพวกบล็อกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เก็บไว้ที่นี่ ไม่เอาไปด้วยเนาะ มันหนักกระเป๋า เอาไปแค่นี้แหละ เพราะว่าเราต้องอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านไง มันจะได้เปรียบ เวลาทำอะไรจะได้สะดวก EP ที่แล้วเนี่ยมีคนคอมเมนต์ว่าหูฟังได้ยินข้างเดียว อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะว่าเราลองเอาหูฟังเราเสียบดู มันก็ได้ยินทั้งสองข้างนะ หรือว่ามันจะเป็นที่หูฟังของคุณผู้ชมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ หาดินแดนใหม่อยู่ ที่นี่ไม่ค่อยน่าอยู่เลย โอ้โห ไปไหนก็มีแต่สวอมเมีย jungle น่าเบื่อน่าเบื่อ เป็น biome ที่เราไม่ชอบเลย อยากอยู่แบบ biome plain biome ทะเลทรายอย่างเงี้ย มันไม่มีเหรอ ชอบ biome ทะเลทรายมาก เพราะว่าแบบ ฟาร์มกระจกชั้นดี เราอาจจะไม่เล่นแบบเป๊ะเวอร์เหมือนช่องที่เขาเล่นตึงๆกันนะ เช่นแบบพวกเมอร์ลาสอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะไม่เล่นตึงแบบนั้นนะ เพราะว่าเราเน้นชิลๆมากกว่า อ่ะ ก็คือเราเล่นเพื่อความสนุกเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบ เน้นตึงเน้นชิลอ่ะ เข้าใจปะ แบบช้าๆไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้ ไม่เน้นตึงเท่าไหร่ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะหักโหมเกินเนี่ย เรายังเรียนหนังสืออยู่เลย ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่น ออกทะเลแล้วจ้า วันพีซตามหาล่าสมบัติจ้า อยู่ไหนนะ เผื่อเจอสมบัติ เอ๊ะ มีแต่ปลาโลมา ไม่มีสมบัติเลยเหรอ อุ้ยตรงนั้นซากเรือหรือเปล่าวะ เดี๋ยว หาอุปกรณ์ก่อนนะ ไหน อ้าว อย่าแค่เนินเองเหรอ กูนึกว่าซากเรือ โห รูปร่างเสมือนเชียว เนี่ยนึกว่ามองเป็นซากเรือเฉย โอ้โห สายตากูเริ่มไม่ดีแล้ว โอเค ถือว่าเป็นการลงมาเพื่อค้าประตูแล้วกัน เอาไว้หายใจใต้น้ำ พวกเรามันเน้นชิลอยู่แล้ว เดี๋ยวนะอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวนะ นี่ฉันกลับมาที่เดิมเหรอนี่ โอ้ my gosh นี่มันที่เดิมนี่นะ ใช่เลยอะ พายไปพายมากลับมาที่เดิมทั้งนั้น ว้า เดี๋ยว กดผิด pickaxe เพชรฉัน เดี๋ยว pickaxe เพชรกู เอาหายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย pickaxe เพชร หายไปไหน ฮะ ไหนดิ หายไปไหน ไปไหน อ๋อ เจอแล้ว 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 เดี๋ยว มา โอเค หุย ถ้าเกิดกดผิดโยนลงลาวานี่คือซวยนะ คือต้องหาใหม่หมดเลยเนี่ย อันนี้ pickaxe เพชรนะ ของสำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้เลย มา EP นี้ไม่มีเสียงพูดน่ารำคาญแล้ว เพราะว่า EP แล้วเราเผลอไปเปิดอะไรไม่รู้ที่มันเป็นเสียงพูดอะในการตั้งค่า ที่มันเอาไว้สำหรับคนที่อ่านหนังสือไม่ออกเล่นเกม Minecraft อะ ก็อาจจะน่ารำคาญหน่อยตอนนี้เราปิดแล้วอะ ก็ไม่มีอะไรต้องห่วง อุ๊ย เก็บไม่ได้ลืมกระเป๋าเต็ม การสำรวจโลก Minecraft เนี่ยมันเป็นเกมผจญภัยจริงๆ เอ๊ะ มันก็มีแต่พวกป่าเนาะ อยากเจอพวกไบโอมทะเลทรายแห้งแล้งแห้งแล้งมั่งอะ พื้นฐานการเล่น Minecraft ไม่ได้ยาก ก็ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าแบบมันก็อาจจะยากนะการเล่น Minecraft อะไรเงี้ย เพราะเราเล่นบนแบบแพลตฟอร์ม Bedrock ใช่ไหม เราไม่ได้เล่นบน Java แต่พอเราลองมาเล่นบน Java มันก็แบบคล้ายๆ Bedrock ทุกอย่างเลย แค่อาจจะต่างกันตรงที่ระบบอะไรเงี้ยนิดหน่อย แต่โดยรวมก็คือแบบ ก็ต้องเล่นได้แหละ เพราะว่าเราเคยเล่นเวอร์ชัน Bedrock มาก่อน อ่ะ ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเห็นอะไร สักอย่าง เอ้ย นี่มัน อ๋อ ตัวจุดซากเรือที่เราเกือบจมน้ำตายนี่เอง นี่นะฮะ กลับมาที่เดิมจริงๆด้วย กล่อง ไหนดูสิ โอ้ ไม่มีอะไรละ ก็คือจุดนี้เป็นจุดที่เราเกือบจมน้ำตาย จำได้เลย เจอแต่ไบโอมอะไรก็ไม่รู้อะ เจอแต่พวกแบบป่า กูอยากเจอหมู่บ้าน กูไม่ได้ขาดแคลนไม้ เดินทางในทะเลในยามค่ำคืนก็เจอกับ Ocean Monument โอ้โห อุ้ยเจอเกาะเล็ก โอเค เทตรงนี้เป็นที่พักพิงแล้วกัน มา อีแมงมุม นี่อีตูใหญ่ อีนิกกี้มินาจ เออ ตาย มา จึ๊บ นี่แน่ ปักท็อต นี่ นอนนะฮะ ตื่น มา อึ๊บ เช้า โอเค มา นี่ก็คือ Minecraft วันที่อะไรวะเนี่ย ขออนุญาตขุดถ่านแป๊บหนึ่งนะ พอดีโลภ อยากได้ถ่าน ถ่านเนี่ยเป็นของสำคัญเลยนะ เพราะว่าเราจะลงเหมืองเนี่ย เราต้องใช้คราฟท็อต ตอนนี้กระเป๋าเต็มอะ นี่กัน เอาจริงออก การที่เราถือของมือซ้ายได้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอะ สะดวกขึ้นเยอะ ง่าย ชีวิตคือแบบสบายขึ้นเยอะเลย ถ้ามาคาเบนล็อกอย่างเงี้ยลำบาก พูดจริง ถือของมือซ้ายไม่ได้อะไรอย่างงี้ มันแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หาหมู่บ้านไม่เจออ่ะ อยากอยู่หมู่บ้านมากเลย ตอนนี้พายเรือไม่รู้จะพายเรือไปไหนแล้วเนี่ย ไม่เจออะไรเลย โอ้ย เจอแต่พวกซากปรากพังอ่ะ แต่ว่าเราไปสำรวจไม่ได้หรอก เพราะว่าซอมบี้น้ำเยอะ เห็นไหม เจออีกแล้ว อันนี้มันตื้นว่ะ ขออนุญาตโลบหน่อย ขออนุญาตโลบนิดนึง มันตื้น มันตื้น เจอสิ่งที่น่าสนใจและอันตรายน้อยกว่าซากปรักหักพังแล้ว ก็คือซากเรือนั่นเอง เลยได้แผนที่สมบัติอะ ดูดิจะมีไหม เป็นซากเรือที่เป็นเรือแบบเต็มลำเลยเนาะ ในนี้มีประตูอะ วางประตูแล้ว ไม่มีกล่องเหรอ เหมือนจะไม่มีกล่องนะ ป่ะ ต่อไปตรงนี้ ขุดกราเวลออก มีประตูให้อยู่แล้ว โอ้ ไม่มีอะไรเลย เป็นแค่ห้องเปล่าๆ โอเค ต่อไปก็ตรงนี้มีกล้อง โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ย ไม่เอาหรอก กากเกิน ของ เอ๊ะ มันต้องมี2กล่องสิ ไม่ได้มีแค่กล่องเดียว เดี๋ยวนะ ขอแยกหายใจก่อน มันจะมีแค่กล่องเดียวได้ยังไงล่ะ บ้าหรือเปล่า อ๋อ อยู่ในห้องนี้ อ่ะ เมื่อกี้ทำไมตอนแรกมองไม่เห็นวะ มันต้องแบบนี้สิ แร่อะไรอย่างเงี้ยมาเต็มเต็มเต็ม มันจะมีทางไหมที่ Minecraft อัปเดตให้นางเงือกเข้ามา <laughs> น่าจะไม่มีหรอก แต่ก็มีโอกาสนะ อันนี้อะไรอ่ะ นี่มันตื้นจังเลย ตื้นแบบนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ มา เอาตัวนี้ก่อน นี่ แกเป็นซอมบี้น้ำ แกอยู่ในน้ำ แกเคลื่อนที่ได้ช้า ลิ้นพัน ลิ้นพัน โอ้ my god ตรงนั้นเยอะมากเลยอะ เดี๋ยว เยอะเกินนะ ไม่เอาดีกว่า ตอนแรกก็จะเอานะ แต่กลัวพวกทริเดนไง ทริเดนน่ากลัวเกิน เดินทางมาไกลเวอร์ ขออนุญาตนอนก่อนละกัน มา ทลีป ตื่นแล้วจ้า เรายังไม่ยอมแพ้ที่จะตามหาบ้านของเรา หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ ตรงนี้เป็นป้อมโจร ป้อมโจรกับอะไร เห็นแวบๆ ป้อมโจรกับ อู้หู เจอแล้ว หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ แล้วอยู่ใน biome plains ด้วย โอเค วันนี้เราจะมาอยู่ในหมู่บ้านกันนะฮะ เดี๋ยว เป็น biome plains ใช่ไหม เรามีเหล็กอยู่อ่ะ ต้องทำโล่อ่ะ เพราะว่าเราจะไปบุกป้อมโจร แต่ก่อนอื่นขอเข้าหมู่บ้านก่อนแล้วกัน <laughs> เข้าหมู่บ้านก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งสนใจป้อมโจร สนใจที่หมู่บ้านก่อนดีกว่า น่าจะมีอะไรให้รู้เยอะกว่า แถมมีบ้านให้อยู่ฟรีด้วย เลือกก่อนเราจะอยู่หลังไหน ใครเขาสร้างบ้านเองกันนี่เขาอยู่ที่นี่เลย บ้านอยู่ฟรี เป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก อ๋อ อุ้ย อันตรายเวอร์เหว แบบนี้เราต้อง save ชีวิตของชาวบ้านด้วยเนาะ ไม่เข้าใจว่าทำไม Minecraft ชอบ gen หมู่บ้านมาในที่แปลกๆทุกรอบเลย เจอแต่หมู่บ้านที่อยู่ที่แปลกๆ เช่นหมู่บ้านอยู่ตรงเหวอย่างเงี้ย ก็แปลกดี บ้านอยู่ในถ้ำอย่างเงี้ย แปลกมาก บ้านหลังนี้ นี่ไง บ้านหลังนี้เหรอ อาชีพอะไร อ๋อ ผลิตอาวุธเนาะ เดี๋ยว ปิดไว้เลย ถามว่าทำไมต้องปิดล่ะ เป็นการ save ชีวิตของชาวบ้าน เราต้อง save ชีวิตของชาวบ้านไว้อย่างน้อย2ตัว เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ที่เหลือก็ปล่อยได้เลย อันนี้อ๋อเพิ่งออกมาเหรอ เอาตัวที่อยู่ในบ้านน่ะ ต้อง save เขาไว้ เพื่อที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคต เราจะได้ไม่ขาดแคลนวิลเลเจอร์ นี่ คราฟเป็นกล่องก่อน เพื่อที่เอามาใช้ วาง เชื่อไหมว่านี่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่อง Minecraft เลย เดี๋ยวว่าจะดูอยู่ เดี๋ยวมันมี Netflix หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าตอนมาเข้าโรงมานี่ไม่ได้ดูเลยนี่ติดสอบ มัวแต่ยุ่งกับการสอบ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปบุกป้อมโจรกันนะฮะ หมู่บ้านนี้มีแครอทโอเค เอา พังเลย กะจะปลูกคืนซะหน่อยโถ มีครบทุกอย่างเลยเนี่ย มีบีทรูทด้วยใช่ไหม โอเค ที่นี่ก็คือที่ที่เหมาะสมแล้ว มีพืชครบทุกอย่าง สบายเลยทีนี้ อ่ะ เก็บแครอท แครอทเนี่ย เราชอบมากๆเลย เพราะว่ามันสามารถเอาไปคราฟเป็นแครอททองคำได้ อ่ะ เราชอบกินแครอททองคำ อ่ะ เหล็กมา เราจะมาคราฟของกัน คราฟเป็นขวาน ใช้เป็นขวานนะ เพราะว่าใน Minecraft Java เนี่ย ขวานตีแรงกว่าดาบ เราก็จะใช้เป็นขวาน จากนั้นก็เอามาเป็น นี่ ไม้มา ทำเป็นโล่ อาวุธจะเป็นขวานกับโล่เนาะ ทำประตูก่อนแล้วกัน อ่ะ โล่มา เพราะประตูเนี่ยเราจะใช้ปิดไม่ให้โจรเข้าในป้อม นี่ กด F สลับของ ที่เหลือของที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บไปก่อน จะได้ไม่เปลือง มา นักรบย่อมมีบาดแผล ข้อเสียของขวานเนี่ยก็คือมัน cooldown นานอยู่นะ เพราะว่าในเวอร์ชัน Java มันจะมี cooldown ตีด้วยไง ว่าแต่เหมือนจะมืดเนาะ เหมือนจะมืดนอนดีกว่า เพราะว่าเราไม่อยากไปบวกกับโจรตอนกลางคืน มันจะไม่ได้มีแค่โจร มันจะมี monster ด้วย ก็เลยไม่เอาดีกว่า มาแล้วมาแล้ว นี่นะฮะ มาอย่างสายลับ มาอย่างเท่ เดี๋ยวก่อน เจอแน่สายลับสองหน้า นาตาชาโรมานอฟ เดี๋ยวก่อน กูคือนาตาชาโรมานอฟที่ปลอมตัวมาเหลี่ยมๆ เดี๋ยวนะ อุ้ย เกิดต่อหน้าตากูอย่างนี้ก็ได้เหรอ อุ้ย มันเห็นเราแล้ว เห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้ว อย่านะ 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 กูไม่ได้มาทำอะไร ไป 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 อุ้ย มีอาเล่ด้วย เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวค่อยมาเอา อุ้ย ไป ไปเข้า แล้วก็ปิดประตู จากนั้นก็ขึ้น ดูซิมีอะไรไหม มีอะไรไหมเนี่ย สับของก่อน ไม่มี โอเค ขึ้นไปต่อ ไม่มี อ่ะ จะชิวขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ ของ มีเหล็กก็ใช้ได้อยู่ ก็ไม่ใช่ของที่ดีมาก แต่ก็เอามาก่อนก็ได้ อย่างน้อยมันก็ไม่ได้เสี่ยงชีวิตเลยขนาดนั้น เอากล่องไปด้วยอ่ะ เสร็จแล้ว มันอยู่ด้านนี้กันใช่ไหม มันอยู่ด้านนี้กัน แสดงว่าเราต้องลงด้านอื่น ด้านนี้ ไม่มี ลงด้านนี้ก็ได้ ไป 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 วิ่ง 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 วิ่งเลย วิ่งยาวๆเลย เดี๋ยวมันตามมา เดี๋ยวมันตามมา อุ้ย นี่สรุป Pillager หรือว่าเราที่เป็นโจร นี่รู้ว่านี่ว่าผู้เล่นมากกว่าที่เป็นโจร อีพวกนั้นเขาก็อยู่ของเขาดีๆ แต่เราก็ไปขโมยของเขาเฉย โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Tm thai gamer ด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ต้องไปละอ่ะ ต้องไปเรียนต่อ